สวัสดีค่ะพบกับช่อง
สวัสดีค่ะ แม่อ้อยค่ะ
น้องเอื้องมีเรื่องมาเล่าค่ะ
มีเรื่องมาเล่าค่ะ เรื่องส้ม
วันนี้เรารีบมาถ่ายนะคะเดี๋ยวฝนตก <laughs> อันนี้เรามาดูส้มอะไรกันแม่
ส้มตราค่ะ หรือชาวบ้านเรียกกันว่าส้มกานี่เองค่ะ
โอ้มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง
มันจะรสชาติจะอร่อยมากอ่ะ แล้วก็ หากินยากด้วย
ใช่ค่ะ เป็นพันธุ์ที่หากินยากนะ ใช่ วันนี้เรามีผลแก่ก็จะมาชิมให้ดูกัน
ใช่เราผ่าให้ดูว่าเขาแบบ
ไป เป็นยังไง
เป็นยังไง เราจะดูให้ดูแบบเปลือกเขาว่าบางขนาดไหนโอ้โห
เฮ้ยช่ำๆเลย โอ
นี่โห
้
โห
สวยมากเลย
กลิ่นหวานออกมาเลย อยากดูดน้ำ
เขาฉ่ำมากเลยนะ
ใช่
ไป มา
เราจะชิม
กลิ่นแบบกลิ่นหอมมากเลยกลิ่นแบบฟุ้งเลย
นี่เดี๋ยวจะชิมให้ดู หืม
เป็นไง
หวานแบบเข้มข้นมากเลยค่ะ หวานเข้มข้นเลย อร่อย
มีเปรี้ยวไหม
ไม่มีค่ะ
ช่ำๆเลยนะ เห็นแบบน้ำหยดอย่างนี้เลย
ฉ่ำๆชุ่มคอหวานมาก แนะนำค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งพันธุ์ที่แนะนำนะคะ ใครมีโอกาสก็ปลูกไว้นะ เป็นพันธุ์ที่หายากแล้วนะคะ อร่อยมากนะ
ส้มโบราณ
ถ้าใครสนใจก็สามารถมาได้ค่ะที่สวนเสกสรรพันไม้ของเรานะคะ หรือเข้าไปดูที่เพจ
ค่ะ
Facebook ก่อนก็ได้ค่ะสวนเสกสรรพันไม้ หรือว่าติดต่อไปที่เบอร์ที่หน้าจอได้เลยค่ะ แอดไลน์มาที่เบอร์ก็ได้นะ ก็สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของพวกเราด้วยนะคะ ช่อง
แม่อ้อยค่ะ
น้องเอื้องมีเรื่องมาเล่าค่ะ
มีเรื่องมาเล่าค่ะ
อย่าลืมไปดูคลิปอื่นกันด้วยนะ
ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ฝนตกฝนตก